นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้อยู่อันดับ สี่ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขาเป็นทีมที่แพ้น้อยที่สุดนะครับเท่ากับอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเอง และพวกเขายังเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดจนถึงตอนนี้นะครับ สิบสอง นัดเสียไปเพียงแค่ เก้า ประตูเท่านั้นเองนะครับอะไรครับทำให้นิวคาสเซิลเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้นะครับภายในเวลาเพียงแค่ ไม่ถึง หนึ่ง ปีนะครับหลังจากที่มีการเทคโอเวอร์สโมสรนะครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับวันนี้ Football Story by Sunday เราจะมาพูดคุยกันถึง นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด นะครับ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรหนึ่งที่มีแฟนบอลในเมืองไทยเยอะพอสมควรนะครับยุคหนึ่งนะครับที่เป็นยุคที่ทำให้มีแฟนบอลนิวคาสเซิลเกิดใหม่ในเมืองไทยเยอะนะครับนั่นก็คือยุคกลาง เก้าสิบ นะครับที่มีเควินคีแกนคุมทีมนะครับต่อยอดมาถึงยุคของปู่บ๊อบนะครับบ๊อบบี้ร็อบสันนะครับจุดที่ทำให้แฟนบอลรักนิวคาสเซิลนะฮะนั่นก็คือหนึ่งพวกเขาเป็นทีมเน้นเกมรุกนะครับเล่นฟุตบอลสนุกนะครับแม้ว่าจะไม่มีแชมป์แต่ว่ามันก็เป็นทีมที่มันดูสนุกครับมันเชียร์แล้วสนุกเชียร์แล้วมันนะครับจุดอ่อนพวกเขาคือเสียประตูง่ายนะครับจะว่าไปเนี่ยนิวคาสเซิลมันมีคุณสมบัติครบนะครับในการที่จะก้าวมาเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่นะครับพวกเขาเป็นทีมที่มีแฟนบอลเหนียวแน่นแฟนบอลคลั่งไคล้นะครับมีสนามเซนต์เจมส์พาร์คที่ยอดเยี่ยมความจุก็เยอะแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับลายเสื้อขาวดำมีความชัดเจนนะครับนั่นคือจุดที่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยได้เปรียบพอสมควรแต่ว่าเรื่องในสนามเนี่ยพวกเขาห่างหายจากความสำเร็จไปหลายสิบปีมากเลยนะครับการที่สโมสรอย่างเนี้ยจะกลับมายิ่งใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เวลาครับมันไม่ง่ายแล้วในยุคนี้นะครับและแน่นอนครับมันต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงจากรากฐานเลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับเมื่อมีการเทคโอเวอร์ปุ๊บมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครับก่อนหน้านี้ในยุคของไมค์เชอรี่โดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ย passion แทบไม่มีละมันเป็นแค่การอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกไปแทบจะฤดูกาลต่อฤดูกาลเท่านั้นเองครับการลงทุนก็ไม่มีอะไรที่มัน เห็น เห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับภายใต้การคุมทีมของสตีฟ บรูซเนี่ยต้องบอกเลยว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลดูฟุตบอลไม่สนุกครับบรูซี่เองก็ทำบอลเพียงแค่การอยู่รอดนะครับอย่างที่ทราบกันครับแต่อะไรคือการเปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อมีการเทคโอเวอร์ครับก็มีการเปลี่ยนแปลงฝ่ายบริหารและมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลนะครับนั่นคือหนึ่งแล้วนะครับเอาสตีฟ บรูซออกไปนะครับแล้วก็ตอนแรกเนี่ยจะเอาอูไนเอเมรี่แต่เมื่อไม่ได้อูไนเอเมรี่ก็ไปเอาทางด้านเอ็ดดี้ฮาวเข้ามานะครับนอกจากนั้นเขายังมีการเอาแดนแอชเวิร์ธนะครับซึ่งเป็นผอ.กีฬาฝีมือดีนะครับมาจากไบรตันนะครับคนนี้เคยทำให้ไบรตันแล้วก็เอาเข้ามาร่วมงานนะครับก็การซื้อขายปรัชญาของฟุตบอลเนี่ยก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับทีนี้ถามว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องมีการทำอะไรครับเพื่อเพื่อจะอยู่รอดนะครับในช่วง ครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วนั่นก็คือการเสริมทัพนั่นเองนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเสริมทัพแต่ก็ไม่ได้เป็นการเสริมทัพแบบซูเปอร์สตาร์นะครับเอาเพียงแค่ ให้มันตรงเป้านะครับเอาให้มันช่วยให้ทีมเนี่ยอยู่รอดแล้วก็ตรงกับปรัชญาที่จะทำทีมไปก่อนนะครับอย่างเช่นคริสวูดคีแรนทิปเปียนะครับหรือว่าแมตต์ทาร์เก็ตอะไรทำนองเนี่ยนะครับก็เอาเข้ามานะครับทีนี้เรายังจำกันได้นะครับว่าในช่วงแรกที่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาเนี่ยก็ยังดูยังไม่ได้แบบ ไม่ได้มี ผลการแข่งขันที่มันดีอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงแรกออกจะสะดุดด้วยซ้ำไปแต่เมื่อเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยปรับจูนนิวคาสเซิลเนี่ยให้เล่นในสไตล์ของเขาได้เนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับในช่วง ครึ่งฤดูกาลหลังนะครับของฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ถ้าเอาคะแนนแล้วก็ผลการแข่งขันของนิวคาสเซิลมาวัดกับทีมอื่นๆนะครับเฉพาะครึ่งซีซั่นหลังครับนิวคาสเซิลจะจบด้วยการได้โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับน่าเสียดายครับว่า เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเข้ามาช้าเกินไปแต่ว่ามันก็ถึงจุดที่จำเป็นพอดีนะครับที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงทีนี้ครับพอมาถึงซีซั่นนี้นะครับทำไมนิวคาสเซิลได้แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องครับแน่นอนครับการเสริมทัพนะครับนิวคาสเซิลไม่ได้ซื้อแบบ แบบว่าบ้าพลังหรือว่าซื้อซุปตาร์นะครับพวกเขารู้ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปครับอาจจะมีอเล็กซานเดอร์อิซักอาจจะที่แพงหน่อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นนะครับมีสเวนบอตแมนเข้ามานะครับมีนิกโป๊ปเข้ามานะครับแล้วก็ประกอบกับตัวที่ซื้อมาก่อนหน้านี้อย่างเช่นบรูโน่กิมาไรส์นะครับแมตต์ทาร์เก็ตคีแรนทิปเปียอะไรพวกนี้อย่างที่ที่กล่าวไปแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเห็นได้ชัดคือเรื่องเกมในสนามนะครับทำไมนิวคาสเซิลเสียประตูยากนะครับนี่คือจุดอ่อนนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลจะยิงประตูได้แต่พวกเขาเนี่ย เสียประตูง่ายมากเลยนะครับในยุคของสตีฟบูธนะครับต้องบอกว่าสตีฟบูธเนี่ยพยายามจะแก้นะครับด้วยการที่ใช้กองหลังเข้าไปเยอะๆนะครับสตีฟบูธเล่นกองหลังห้าคนนะครับเซนเตอร์แบ็กสามคนนะครับเล่นวิงแบ็กอาจจะ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับหรือว่าอาจจะเป็น ห้า สาม สอง นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรที่มันแบบจับต้องได้เลยนะครับอาจจะเน้นอุดแต่สุดท้ายก็โดนยิงอยู่ดีเกมรุกก็ไม่มีประสิทธิภาพนะครับแดนกลางให้คู่แข่งเนี่ยทำเกมขึ้นมาครองบอลได้เยอะเยอะมากๆเลยนะครับนี่คือจุดที่เอ็ดดี้ฮาวเข้ามาเปลี่ยนแปลงครับถ้าถามว่านิวคาสเซิลในยุคยุคนี้เปรียบได้กับอะไรครับเปรียบได้กับลิเวอร์พูลนะครับในยุคหนึ่งที่เป๊ปไลเดอร์ผู้ช่วยของเยนคล็อปเนี่ยบอกเลยว่าตัวตนของเราคือความเข้มข้นครับ Our identity is intensity นะครับและแมตต์ทาร์เก็ตนะครับก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไม่นานนี้เองว่าเอ็ดดี้ฮาวก็มีปรัชญาเช่นนี้เช่นเดียวกันนะครับเอ็ดดี้ฮาวบอกลูกทีมเสมอนะครับว่า our identity is intensity นะครับนั่นก็คือตัวตนของเราคือความเข้มข้นนะครับอะไรคือความเข้มข้นนะครับนั่นก็คือการ pressing นะครับการเล่นอย่างเข้มข้นดุดันตลอดทั้งเกมนะครับไม่ใช่เพียงแค่เกมรับไม่ใช่เป็นเพียงแค่เกมรุกแต่มันต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมานั่นคือ coordination นะครับการเล่นอย่างต่อเนื่องเป็นทีมนะครับความเข้าขารู้ใจกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับและอีกหนึ่งสถิติน่าสนใจนะครับพวกเขาเป็นทีมที่มีค่า พี พี ดี เอ นะครับหรือว่า passes per defensive action นะครับแปลง่ายๆให้เข้าใจก็คือ การที่จะไปแย่งบอลหรือเล่นเกมรับอย่างได้ผลนะครับ โดยที่คู่แข่งเนี่ยมีเขาจะวัดจากว่าคู่แข่งเนี่ยได้ action ได้บอลได้ผ่านบอลกันกี่ครั้งก่อนที่ทีมเนี้ยจะไปขย่ำบอลไปแย่งบอลครับนิวคาสเซิลเนี่ยมีค่าตรงนี้น้อยหมายความว่าพวกเขาปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยได้มี action เนี่ยน้อยมากแล้วก็จะเข้าไปจัดการทันทีนะครับค่าตรงนี้พวกเขาเนี่ยอยู่ประมาณ top three เลยนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับทีนี้ถ้าเราดูกันที่เกมการเล่นสนามนะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่างจากในยุคของสตีฟ บรูซชัดเจนก็คือแนวรุกครับโชลินตันนะครับ มิเกลมิรอนคาลัมวิลสันนะครับหรือว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักถ้าเขาฟิตนะตอนนี้เขาเจ็บอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นอลองซังแม็กซิแมงเนี่ย จะเข้าไปบีบคู่แข่งนะครับเข้าไป pressing ตั้งแต่เกมของคู่แข่งที่เล่นเกมเซตเกมขึ้นมาเลยนะครับไม่เหมือนตอนบรูซที่มักจะถอยลงมาแล้วให้เพียงแค่ตัวรุกคนหรือสองคนเท่านั้นที่ไล่บอลนะครับทีนี้ครับนอกจากการที่ไป pressing ในแดนของคู่แข่งแล้วนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่นิวคาสเซิลทำได้ดีนั่นคือสิ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินนั่นคือ counter pressing ครับนิวคาสเซิลนะครับเมื่อเจอกับคู่แข่งที่ press ใส่พวกเขาและดันลายกองหลังสูงพวกเขาจะรีบถอยลงมาในแดนตัวเองนะครับและเมื่อพวกเขา แย่งบอลได้โดยเฉพาะบริเวณแบ็กนะครับพวกเขาก็จะรู้ว่าพื้นที่แบ็กของคู่แข่งเนี่ยเปิดกว้างพวกเขาจะมีการเปิดบอลยาวขึ้นไปทันทีครับให้แนวรุกในตำแหน่งปีกทั้งสองข้างเนี่ยโฉบเข้าไปหาบอลนะครับเมื่อเก็บบอลได้ปุ๊บนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาคือ มิดฟิลด์ตัวรับและก็แบ็กของคู่แข่งเนี่ยจะต้องวิ่งตามลงไปเพื่อป้องกันถูกไหมครับจังหวะนี้เองครับนิวคาสเซิลจะดันครับทั้งแผงเกมรุกแผงมิดฟิลด์และเกมรับครับดันสูงขึ้นไปเลยเพื่อไปรีบแย่งบอลนะครับในแดนคู่แข่งให้เร็วที่สุดนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญมากการ counter pressing เมื่อโดนคู่แข่งบีบพวกเขาแก้ไปได้ปุ๊บมีตัวของพวกเขาแย่งแย่งเก็บบอลได้ปุ๊บคู่แข่งเอาสองตัวไปพยายามจะ pressing นะครับบอลตรงนั้นแหละครับไม่ว่าจะแย่งบอลได้ไม่ได้จะถูกคายออกมาหรือไม่ก็ตามครับนิวคาสเซิลจะดันขึ้นไปเป็นแผง เพื่อแย่งบอลกลับอย่างรวดเร็วมันนี่แหละครับเป็นจุดที่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยมีสถิติการแย่งบอลในคู่แข่งได้เยอะมากๆนะครับเรื่องของความเข้มข้นคือจุดสำคัญที่ทำให้นิวคาสเซิลมีสถิติที่ยอดเยี่ยมและนอกจากนั้นครับการ ฝึกสอนของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยไม่ได้ผลนะครับเราจะเห็นว่านักเตะหลายๆคนของนิวคาสเซิลมีผลงานส่วนตัวที่ดีขึ้นนะครับมีการเล่นที่ดีขึ้นโชลินตันจากกองหน้านะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาเล่นมานานหรือว่าเป็นตัวด้านข้างเนี่ยเป็นตัวรุกด้านข้างถูกจับมาเป็นหนึ่งในสามมิดฟิลด์นะครับเอ็ดดี้ฮาวเล่น สี่ สาม สาม เป็นหลักนะครับและมิเกลอามิรอนก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากในฤดูกาลนี้มิเกลอามิรอนทำไปถึงหกประตูนะครับจากสิบสองนัดนี่เป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในตำแหน่งกองหน้าทางฝั่งขวาหรือว่าตัวริมเส้นด้านขวานะครับมันก็เกิดจาก การเล่นที่ coordination นะครับหรือว่ามันต่อเนื่องแล้วก็เล่นเป็นทีมต่อเนื่องกันจากการเล่น pressing นั่นเองครับเรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่จุดจุดใดจุดหนึ่งของเกมการเล่นนะครับมันสอดประสานกันอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมเอ็ดดี้ ฮาวนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลมากๆแต่ว่าก็ตามครับเกมการเล่นวิธีการเล่นแล้วก็การ pressing ต่างๆเนี่ยมันทำให้หนึ่งนะครับพวกเขาเนี่ยแย่งบอลในคู่แข่งมากขึ้นโจมตีคู่แข่งได้ไวขึ้นนะครับและนอกจากนั้นครับมันยังเป็นการลดโอกาสที่คู่แข่งจะบุกเข้ามาโจมตีพวกเขานะครับโอกาสที่คู่แข่งจะยิงนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็มีน้อยขึ้นนะครับเพราะพวกเขาแย่งบอลได้ได้ดีขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ไม่เปิดโอกาสที่คู่แข่งเนี่ยลงมาแบบเรียกว่าไล่ขโยกไล่บอมไล่กดดันพวกเขาเหมือนในยุคของสตีฟ บรูซนั่นเองนะครับเป็นการแก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับภายใต้การทำทีมของเอ็ดดี้ ฮาวทีนี้ก็ต้องมาติดตามกันว่าใครจะไปรู้ครับว่าสุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลทีมนี้จะทำได้ดีแค่ไหนอย่าลืมนะครับว่านิวคาสเซิลมีศักยภาพการเงินในระดับหนึ่งเลยนะครับและพวกเขาจะซื้อนักเตะที่ตรงกับสเปคตรงกับวิธีการเล่นของกุนซือนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแนวทางที่ค่อนข้างถูกต้องครับเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่านัดนะครับในฤดูกาลนี้ตอนนี้พวกเขาอยู่ top four นะครับ หากนิวคาสเซิลเนี่ยจบอาจจะไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับหรือว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ถึง top four เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นจุดเริ่มต้นในยุคใหม่ของของนิวคาสเซิลที่ดีมากๆแล้วก็หวังว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลเนี่ยจะได้กลับมามีรอยยิ้มสักทีนะครับหลังจากที่เห็นเนี่ยทีมตกต่ำมาแล้วก็เล่นได้ไม่สนุกเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะครับก็เอาใจช่วยนะครับเป็นหนึ่งทีมที่ผมก็อยากเห็นนะว่าวันหนึ่งพวกเขาจะกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็พังงาดขึ้นเป็นทีมระดับท็อปอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยก็เหมือนในยุค เก้าสิบ ก็ยังดีนะครับก็เอาใจช่วยกันสำหรับแฟนๆของนิวคาสเซิลนะครับนี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะครับว่าทำไมนิวคาสเซิลถึงกลับพลิกสถานการณ์นะครับจากทีมที่เล่นได้แบบโอ้โหไม่น่าดูเสียประตูง่ายยิงประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้กลายเป็นทีมที่เหนียวแน่นแล้วก็แพ้ยากแล้วก็เล่นได้ดุดันนะครับสมกับปรัชญาที่เอ็ดดี้ ฮาวบอกนักเตะตลอดเวลาครับ Our identity is intensity นะครับตัวตนของเราคือความเข้มข้นนั่นเองครับก็ฝากกันไว้นะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Channel Football Story by Sunday ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ